ด้วยความที่ว่าไม่รู้จะเล่นเกมอะไรไงมาพี่เจอเกมนี้แล้วมาดึงดึงกระจกกระจกโอ้โห ตำมือซะแบบโอยเห็นแล้วเสียวแทนเลยนะเนี่ยโอเคเรามาเย็บแผลกันก่อนเนี่ยเอาเดี๋ยวนะ นี่แค่วาดเป็นวงกลมมันก็เย็บแผลได้แล้วเหรอวะเนี่ยมันสุดจริงๆนะเกมเนี้ยนี่ทำอะไรวะเนี่ยทำอะไรโอ้ตัดเหล็กตัดแหวนทองนะคะโอ้โหมันใหญ่เกินมือไปไงแล้วจะใส่เพื่ออะไรวะมาเอานี่มาทำอะไรดีอ๋อนี่คือเราจะมาถูถูแถวหลังมือนะคะนี่ดึงหนอนโอ้ my god สะเอือดสะองเนี่ยไปทำอะไรมาวะเนี่ยทำไมมือถึงเน่าขนาดนี้ นี่เป็นศพที่ฟื้นคืนชีพมาหรือเปล่าวะเนี่ยทำไมมือมันเน่าขนาดนี้วะทาแหกันสักหน่อยนะคะปึ๊บทารูให้รูมันปิด เจาะสิวหนองอือหือปึ๊บโอ้โหกระจายเต็มหน้ากูเลยหนองเนี่ย คำเตือนนะคะเกมนี้ใครกินข้าวอยู่ห้ามดูเด็ดขาดเรามาทามือกันก่อนนี่ทาทาน่าจะเป็นยาฆ่าเชื้อ ถูเสร็จเรามาขัดมือกันต่อนะคะปึ๊บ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 โอ้โหขัดให้หมดขัดให้หมดนะคะอ่าเรียบร้อยขัดหมดแล้วนี่คืออะไรวะเนี่ยเราจะต้องมาฝนเล็บแน่เลยนี่เล็บมึงไปทำอะไรมาวะเนี่ยโคตรทุเรศ <laughs> เหมือนมึงเกิดมาจากท้องแม่แล้วไม่เคยตัดเล็บเลยสักครั้งโอ้โหแม่เจ้าเล็บโคตรทุเรศขูดเข้าไปให้มันน่าดูขึ้นมานิดนึงดูแลเล็บให้มันเป็นผู้เป็นคนนิดนึงโอ้โหสภาพเรามาทาอะไรกันเนี่ยทาเล็บหรอโอเคมาแม่งเอ้ยล่อยาทาเล็บสีชมพูเลยนะเนี่ยหวานแหววมาทาอีเล็บนี้ก็เละเล็บอันนี้แม่งคือแบบทายากชิบหายเลย ทาข้างนี้ด้วยฟึบโอ้สวยงามสวยงาม เดี๋ยวนะเราไม่คิดจะตัดเล็บเลยหรือไงวะเรามาตกแต่งเล็บกันดีกว่านะคะทุกคนนี่เดี๋ยวนะนี่จะต้องลากไปขนาดนี้เลยเหรอวันนี้โอ้โหเรียบร้อยสวยงามอันนี้แหวนเพชรโอ้โหต้องใส่นิ้วไหนอะใส่นิ้วนางใช่ไหมอันนี้ไม่ใช่อันนี้มันนิ้วกลาง <laughs> ใส่นิ้วกลางแล้วกันนี่เท่ดี เอาใส่ไม่ได้ต้องใส่ใส่นิ้วนางด้วย คิดว่าจะไม่ต้องตัดเล็บนะคะเพราะว่าแบบนี้มันก็สวยงามอยู่แล้วโอ้โหเล็บไม่ต้องตัดละมั้งนี่เป็นไงล่ะสวยปะล่ะนี่เล็บไม่ต้องตัดซะด้วยดูดิต่างจากภาพนั้นภาพนั้นคือมือมึงเน่ามาก เอาล่ะต่อมาดูเหมือนว่าคนไข้คนนี้มึงไปเหยียบอะไรมาวะเนี่ยส้นตีนเหมือนแบบโอ้โหเน่ามากล้างตีนก่อนเลยอย่างแรกนี่เดี๋ยวก่อนกดไม่ค่อยจะติดเป็นห่าอะไรก็ไม่รู้โอเคเรียบร้อย มาเอาน้ำฝักบัวราดไปเลยนี่สะอาดขึ้นมาทันทีดูเป็นเท้าคนขึ้นมานึกว่าเท้าหมาที่แรกเรามาดึงหนอนกันดีกว่าโอ้โหหนอนตัวนี้คือเหมือนหนอนที่เขาทอดขายตามงานวัดแต่มึงสภาพตัวใหญ่เบ้อเร่อเลย ฮึบดึงขึ้นมาเออฮะโอ้โหขนลุก โอเคเมื่อกี้โฆษณาแม่งเสือกขึ้นอีกโอ้โหรำคาญชิบหายเลยเอาล่ะเอานี่มาทาก่อนนี่ปิดรูไม่ให้รูมันโผล่มานี่ค่ะปิดรูไปก่อน ต่อไปเรามาเย็บแผลกันดีกว่าปึ๊บปึ๊บอ่าเดี๋ยวนะเย็บไม่ติด โอเคเกมนี้นะคะไม่ต้องอะไรมากเย็บมั่วๆมันก็สามารถเย็บแผลติดได้ <laughs> ไม่ต้องคิดอะไรมากแล้วมาขูดหนังเท้ากันดีกว่านะคะต่อไปเรามาทำแผลให้กับคนไข้ดีกว่านะคะนี่ทาเข้าไปเลยโอ้โหแผลอุกฉกรรจ์มากทาเสร็จเรียบร้อยเรามาถูแผลให้สะอาดดีกว่านะคะนี่ด้วยฟองน้ำจริงๆแล้วฟองน้ำมันเนี้ยเขาเอาไว้แต่งหน้าแต่ว่าเราเอาเดี๋ยวเดี๋ยวนะ เฮ้ยนี่ขาขาดหรือวะเนี่ยโอ้โห นั่นขาขาดใช่ไหมโอ้โหเรียบร้อยขาขาดไปทำอะไรมาวะน่ะโอ้โหเกมนี้ใจไม่ถึงห้ามเล่นนะเว้ยห้ามห้ามเล่นนะเออแต่ว่าดูได้ ทาเล็บใช่ไหมเดี๋ยวเอาสีแดงแล้วกันนี่ปึ๊บโอ้โหสีแดงแรงฤทธิ์บอกเลยเดินอยู่หน้าปากซอยก็เห็นนะเออเล็บเนี้ยสีแดงมากเฮ้ยแต่เป็นแดงสวยนะจ๊ะพวกว่าไม่ได้เรียบร้อยเสร็จ โอ้โหเรามาทำเล็บกันดีกว่านะคะเดี๋ยวพี่จะดูโฆษณานี่เราได้มาแล้วนี่โหใส่แล้วดูแพงดูหรูขึ้นมาเลยนะเนี่ยโอ้โหส้นเท้าคือสวยมากแต่ก่อนเดี๋ยวค่อยให้ดาวดูภาพหลังภาพหลังนี่คือจะอ้วกเหมือนเหมือนเท้าศพนะจ๊ะดูดูภาพนี้สวยเลยอ่ะเดี๋ยวนะแล้วขาแล้วแล้วเฮ้ยแล้วนิ้วหายไปไหนอะคือโดนตัดใช่ไหมคือโอ้โห เจ๊ เจ๊เจ๊ไปทำอะไรมาวะเนี่ยดูฟันฟันอุบาทมากเลยเนี่ยเจ๊เดี๋ยวฉันจะทำรักษาให้เจ๊เนี่ยคือสวยขึ้นมาแล้วก็มีแฟนเลยนะเจ๊เอาแฟนกี่คนเดฉันอยากจะได้แฟนสักห้าสิบคนนะโอเคได้เจ๊เดี๋ยวทำให้ต่อมาทำอะไรเนี่ยเจาะสิวที่เจ๊เจ๊เจ็บนิดหนึ่งบีบสิวมันก็แตกเข้าหน้ากูเหมือนเดิมนะคะสิวอันนี้โอเครักษาหลุมสิวหน่อยเจ๊นี่ซื้อเปล่าหลอดละพันห้าซื้อได้นะจ๊ะนี่บีบเข้าไปเลยฟึบรักษาสิวเรียบร้อยแต่ตอนนี้ก็เหลือแบบสิวรอยดำไงเออเห็นรอยดำอยู่เรามาแปรงฟันกันหน่อยเจ๊นี่ด้วยยาสีฟันคอลเกตไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่คนละยี่ห้อกันแปรงแปรงเข้าไปนี่ฟันเหลืองใช่ไหมเจ๊ฟันเหลืองนักแปรงให้เยอะๆหน่อยมาดูดดูดสักหน่อยฟึบฟึบฟึบโอ้โห ฟันขาวขึ้นมาทันทีเลยนะเจ๊แต่ว่าฟันยังอุบาทอยู่ยังยังเป็นแบบฟันคุดอยู่ โอเคเรามาฉีดอะไรเนี่ยฉีดฟึบฉีดอือฮือโอ้โห ฉีดทำให้หน้าเรียวนะจ๊ะเรามาจัดฟันกันหน่อยนะเจ๊นะเพิ่มราคาแค่ สามพัน บาทโอเคจัดเลยต่อไปเรามาลงรองพื้นกันหน่อยนะเจ๊นะหน้าเจ๊เนี่ยจะได้เรียบเนียนนะจ๊ะสวยงามเลยผู้ชายเห็นผู้ชายปิ๊งเลยนะบอกไว้เลยนะนี่ลดจุดด่างดำฟึบฟึบฟึบฝ้ากระอะไรเงี้ยลดหมดเลยหูดูดิเหมือนแบบเป็นเด็กเกิดใหม่เอาล่ะเรามาแต่งตากันหน่อยสักรีฟ้านะจ๊ะโอเคอ๋อนี่มันคือแต่งให้เราอัตโนมัติกูจะต้องทำอะไรวะเนี่ย แต่งตรงไหนแต่งตรงตาใช่ไหมโอ้โหตาสวยเลยตาแดงฉ่ำเลยเนี่ยจะไปเล่นงิ้วที่ไหนหรือเปล่า ต่อไปเรามาปัดมัคคาร่ากันหน่อยโอ้โห ตากลมโตขึ้นมาทันทีเลยนะเนี่ยนึกว่าตาแมวเป็นไงสวยป้าสวยป้าโอเคต่อมาทาลิปสติกนะจ๊ะฟึบ ปากดูอวบอิ่มสวยงามฟึบ เรียบร้อยสวยเลยเจ๊โอ้โห นี่เป็นยังไงล่ะฟันก็ไม่จัดจ้าแล้วดูดิหน้าเรียวขึ้นมาหน้าดูสดใสดูนะฮะฟันแบบนี้แหละคือมีเสน่ห์นะจ๊ะคือแบบเป็นฟันแวมไพร์อะไรงี้โอ้โหเดี๋ยว เดี๋ยวนะ นี่กูย้อนยุคหรือเปล่าเนี่ย คืออะไรเนี่ย คือร้านร้านตัดผมทำหน้าของกูนี่คือแบบว่ามีทุกยุคทุกสมัยเข้าร้านเลยเหรอเนี่ย โอ้โห ได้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  ถ้ามีเงินก็ทำได้หมดแหละนะ โอเค โอ้โห ล้างหน้าก่อนอย่างแรก มานะพี่นะ เดี๋ยวจะล้างหน้าก่อนนะ หน้าพี่นี่คือสิวเซียนเยอะมาก เบิบเบิบค่อยๆบีบไป เบิบเบิบเบิบโอเค หน้าผากนี่คือรอยตีนกาเยอะมาก หน้าอะไรดูแก่นะจ๊ะ ไม่ค่อยอ่อนเยาว์เลยสักเท่าไหร่ ต่อมาล้างหน้าหน่อยนะพี่ โอ้โห น้ำเย็นหน่อยนะ ช่วงนี้อากาศหนาว ฟึบฟึบฟึบไปไปฟองสบู่เรียบร้อย ฟองสบู่บด ต่อไปทำอะไรวะเนี่ย อะไรนะโกกผมเหรออ๋อ โกกผมนี่ทำให้ผมดูแบบว่ามีน้ำหนัก ดูเงางาม ดูเปลี่ยนสี โอ้โห อย่างเท่เลยพี่ มาตัดผมสักหน่อยพี่ โอ้โห สภาพดูไม่ได้เลยจริงๆนะ สภาพเหมือนคนบ้าอ่ะตัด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 ไปตัดไปตัดไป ผมยาวไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะจ๊ะพี่นะ ยาวแบบว่าแบบเนี้ย ยาวแบบเนี้ยมันไม่สวยนะฮะ ถ้ายาวแบบตรงเงาอะไรเงี้ยสวย แต่แบบเนี้ยตัดเถอะขอร้อง โอ้โห แล้วดูผมข้างหลังชิบหายแล้วผม ผมแบบอย่างหนา ต่อไปทำอะไรอ่ะเนี่ย ฉีดอะไร อ๋อ ฉีดหน้า โอ้โห กลายเป็นแบบว่าพ่อหนุ่มอ่อนเยาว์เลยอะต่อไปอะไรเนี่ย โอ้โห ใส่คอนแทคเลนส์ด้วยเหรอวะเนี่ย โอ้โห โอ้ my god เดี๋ยวนะ นี่คือกูกำลังเปลี่ยนแปลงให้ไม่ใช่คนใช่ไหม นี่ทาใต้ตานะครับผม นี่ทาเข้าไปเรียบร้อย ต่อไปทำอะไรดีเนี่ย ตบเหรอ นี่ นี่ปิดปิดปิด ปิดรอยแผลเป็น ปิดรอยอุกกาบาต โอ้โห รู้แล้ว นี่เราจะต้องแปลงโฉมให้เป็นตัวละครดังเหรอวะเนี่ย แต่ก่อนจำชื่อไม่ได้ละ เนี่ยไอตัวสีฟ้าๆเนี่ยไอหนังดังๆเลยเนี่ย ต่อไปเขียนคิ้วนะจ๊ะ โอเค โอ้โห คิ้ว คิ้วมาหน้าหล่อเลยครับผม นี่หล่อแบบแปลกๆนะจ๊ะ นี่เป็นยังไง ต่อมาเราจะมาทาลิปสติกให้มันจบๆกันนะคะ นี่ นี่ไงลิปสติกสีฟ้า ลิปสติกออมบลู มาทำอะไรวะ เราต้องวาดเลยเนี่ย เราต้องวาดหน้าผากนะจ๊ะ นี่วาดไปเลย เป็นทรงแบบ อื้อหือ เรียบร้อย โอ้โห มีเครื่องประดับบนหัวด้วย นี่เป็นยังไงล่ะ หล่อเหลา หล่อเหลาเอาการ